หน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สามค่ายพระยอดเมืองขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมพลตรีปาโมทนาคจันทึกรองแม่ทัพภาคที่สองได้ไปที่หน่วยฝึกทหารใหม่พบปะผู้ฝึกครูฝึกและทหารใหม่ผลัดที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบวิดีโอเพื่อนำความห่วงใยจากแม่ทัพภาคที่สองไปยังหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สาม นอกจากนี้ยังมีการตรวจเยี่ยมซึ่งดำเนินการภายใต้ความปลอดภัยสูงสุดตามที่กองทัพบกกำหนดห้ามบุคคลภายนอกเข้าไปยังพื้นที่การฝึกและเพื่อหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้ชิดกับผู้ฝึกครูฝึกและทหารใหม่จึงได้มีการแบ่งเขตพื้นที่การฝึกออกจากบุคคลภายนอกโดยการให้พบปะผ่านระบบวิดีโอ รองแม่ทัพภาคที่สองเน้นย้ำให้ดำเนินการฝึกตามระเบียบและหลักสูตรปฏิบัติการฝึกทหารใหม่ให้สอดคล้องกับนโยบายภายใต้การป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า พร้อมกับยึดถือปฏิบัติตามคำแนะนำของกรมยุทธศึกษาทหารบกและปฏิบัติตามมาตรการที่สบคกำหนดอย่างเคร่งครัด